สวัสดีครับ นะฮะ นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่อาจารย์ได้สาธิตนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบนะฮะใน กิจกรรมนันทนาการที่อาจารย์ได้มอบหมายงานให้พวกเราได้ปฏิบัตินะครับก็คือเป็นกิจกรรม นะฮะขับร้องและดนตรีนะฮะขับร้องและดนตรีนะครับก็อาจารย์ก็จะสาธิตให้เราดูก่อนนะครับว่าตัวอย่างก็จะมีรูปแบบที่เราต้องปฏิบัติดังนี้นะครับที่อาจารย์ได้มอบหมายไปในคลาสรูมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีการอะไรฮะแนะนำตัวนะครับมีการแนะนำตัวก่อนนะครับก็คืออาจจะบอกชื่อ นะฮะนามสกุลนะครับแผนกวิชาระดับชั้น นะครับแล้วก็ตามด้วยรูปแบบของกิจกรรมที่เราจะนำเสนอนะครับก็คือเป็นการ ถ้าอย่างสมมุติของของครูก็จะเป็นการขับร้องและเล่นดนตรีประกอบ นะครับ เพลงที่ใช้ในการนำเสนอก็คืออย่างยกตัวอย่างเลยนะก็คือของครูก็จะเป็น เพลงของพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์ นะครับบทเพลงก็คือ ภูมิแพ้กรุงเทพนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมนายราชวุฒิรัตนไตรนะครับ แผนกวิชา การบัญชีนะครับระดับปวสหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะฮะกิจกรรมนันทนาการ ในรูปแบบของการขับร้องและดนตรีนะครับ โดยรูปแบบนะครับก็จะเป็นการร้องเพลงหรือการขับร้องโดยใช้ดนตรี จากเครื่องดนตรีประเภทกีตาร์ นะครับเพลงที่ใช้ในการขับร้องก็คือเพลงภูมิแพ้กรุงเทพของพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์นะครับซึ่งเป็นบทเพลงที่โด่งดังเมื่อในครั้งอดีตที่ผ่านมานะครับจะเป็นยังไงก็เชิญ รับชมและรับฟังครับ ขออนุญาต check sound ก่อนในช่วงแรกนะครับ โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกในจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หลอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาลองน้องก็เต็มใจจะรักกัน ขอบคุณครับ